มึงจะนั่งสบายเกินไปไหม ไปนั่งข้างล่างนู่น ไอ้พวกคันนี้ ไม่รู้ที่ต่ำที่สูง บ้านขุนบรรลือต้องมีระเบียบต้องมีวินัย เอากล้วยมาที่อีเยือน <coughs> อีเยือน เอากล้วยมา ที่นี่จำชื่อตัวเองไม่ได้อีกแล้ว
ไม่ค่ะ
เอ็งเคยกินเท่านี้ไหม ไอ้เยือน
ไม่เคยค่ะ
นี่มันเป็นกล้วยหอมเป็นกล้วยหอมมาจากจังหวัดตากเอ็งมาอยู่กับข้ากี่ปีแล้วเนี่ยอีเยือนฮะ
1 ปีค่ะ
เอ็งเป็นลูกใครนะฮะ ฉันจำไม่ได้ที่พ่อเอ็งมาฝากพ่อเอ็งชื่ออะไรนะ พ่อเอ็งน่ะชื่ออะไรนะที่เอามาฝากอะฮะ
ชื่อนายทองค่ะ
ไอ้ทองใช่ไหมเล่าไอ้ทองที่อยู่จันทบุรีใช่ไหม
ค่ะ
ถูกด้วยเอา ไม่ต้องเล่นกันแล้วไอ้เวร ก็มันใช่ซะแล้วอ่ะ ไม่ต้องเล่นกันแล้ว เอากล้วยไปเก็บซะไอ้สิน
ครับ
ไอ้นี่ยังจำชื่อได้ อ่ะเอ็งนี่มาอยู่กับข้านานแล้วนี่ เอ็งมาอยู่กี่ปีแล้วล่ะไอ้สิน
หลายปีแล้วขอรับ
เมื่อคืนวานเอ็งไปไหนล่ะฮะไม่มาทำงานอ่ะ
อ๋อไปเที่ยวซ่องขอรับ
ระวังมึงจะโดนจับนะไปเที่ยวซ่องสุมโจรเนี่ยตำรวจบ้านเมืองก็มีขื่อมีแปรมึงอย่าไปซ่องสุมโจรแหละเข้าใจเปล่า เหงาเหงาอย่างเนี้ย เอ็งร้องเพลงให้ข้าฟังหน่อยสิวะ
ขอรับ
อ่ะเอาสักหน่อยแล้วกันมันเป็นแนวไหนล่ะ
เป็นแนว เดฟ
ช่างมันเถอะ
เออ เอ้า
อีฟอน เฮ้ย เอ้า มึงจะถ่ายหนังบ้านผีปอบหรือไง ขาดเลย ปากเลย เมื่อกี้กูนึกว่ากูตดที่ไหนได้แควกเลย มันเรื่องอะไรน่ะอีฝนหน้าแหกหน้าตาตื่นมาเชียว
คือ
มึงบอกขุนบรรลือมาดิ
ท่านขุนคะบ้านนั้นค่ะ
บ้านไหน
บ้านนู้นนะคะ
บ้านไอ้โหน่งอะเหรอ
ใช่ค่ะ
ไก่เท่งหรือเปล่ามันอะไรมันทำอะไรเองอะ
ใช่ค่ะ มันปั๊มค่ะเจ้าค่ะ
ไม่ทิ้งสันดานเดิมทั้งคู่ ไอ้พวกนี้เจอไม่ได้ไอ้โหน่งนะเข้าใกล้มันได้นะ มันเลิกแล้วไอ้โหน่งเนี่ยแต่ไอ้เท่งเนี่ยไอ้เนี่ยคลื่นใต้น้ำลึกไอ้นี่ หัวสมังนักไอ้ตัวเนี้ย
แล้วก็มีขุนบรรเลงนะคะ
ไอ้ขุนมันเลงด้วยเหรอ
ค่ะ
เอาแล้วเดี๋ยวเจอกันไอ้โหน่งเลยไม่น่ากลัวหรอกไอ้โหน่งมันแค่หนมเทียน แต่ไอ้เท่งเนี่ยมึงระวังตัวไว้ให้ดีไอ้นี่เนี่ยบวบเหลี่ยมชัดๆเลยล่ะ อ้าว
สวัสดีท่านขุนบรรลือ
ไม่ใช่ ทางนี้
กี่คนขอรับ
เอาเหรอ
มึงมานี่สิไอ้บวบเหลี่ยม มึงไปทำอะไรเขาเนี่ยฮะ
มิได้ทำเลยขอรับ
ไม่ได้ทำเลยมันมาฟ้องอยู่เนี่ย
คงจะเป็นคนอื่นกระมัง
อ้าว เป็นคนอื่นเนี่ยไงมันก็มาฟ้องอยู่นี่ดีดแล้วมึงดีดแล้วไอ้นี่
ไม่มีที่นั่งผมก็ต้องยืนครับ
ไปยืนตรงนู้นเลย ไอ้นี่นี่ใครเนี่ย
นี่เป็นเพื่อนสนิทของฉัน
เหรอ
เขาติดใจธาตุฝนก็เลยตามมา
ชื่ออะไรอ่ะ
นี่ขุนบรรเลงเป็นลูกของขุนบรรเลีย
หน้าตายังกับเห็ดหูหนู ยังจะมาชอบเขาอีก
สงสัยพ่อแม่มันไม่ตั้งใจทำกระมัง
อย่าไปพูดถึงพ่อมันเลย
เอ๊ะก็ท่านว่าหน้าตาอย่างเห็ดหูหนูนี่สงสัยพ่อเขาหน้าตาอย่างกับเห็บหมามั้ง
เอามีอะไรก็ไปคุยกับขุนบรรลือเขาฮะ
ท่านขุนครับพอดีผมชอบทาสของท่านมากเลยครับ
มึงเดินเหมือนที่บ้านมึง
มายืนฝั่งนี้ที่ไอ้บรรเลง ชอบใครนะ
ผมชอบทาสท่านมากเลยครับคนนี้เลยครับ
เองนี่เปลี่ยนเรื่อยนะจนจำไม่ได้แล้วใครเป็นใครแล้ว
มันคงจะเหมือนพ่อมันกระมัง
อย่าไปพูดเยี่ยงนั้นเลยนะไอ้
สายเลือดมันก็คงจะไม่ทิ้งกันหรอกขอรับ
หยุดพูดนะไอ้บวบเหลี่ยม นี่ไอ้หนมเทียนไอ้หนมเทียน
คุณตำรวจ
มึงบอกเพื่อนมึงสิไอ้หนมเทียน
พ่อมันเป็นอย่างไรหรือฮะคุณตำรวจถึงไปอ้างอิงขนาดนั้น
ก็ขอจะรู้จักพ่อเขาดีดอกนะ
โอ้
สายเลือดคงจะไม่ทิ้งกันดอกนะ
มันคงไม่เป็นเยี่ยงนั้นดอกนะ
เอ๊ะทำไมออกตัวร้อนแทนเขาล่ะ
ไม่ได้ออกตัวแต่ว่าลักษณะเขาน่าจะเป็นคนร่ำคนดีพ่อเขาเนี่ยคงจะเป็นคนดีคงจะเป็นคนรักลูกรักเมียนะ
เอ้า ขุนบรรลือพูดอย่างนี้แล้วใครไม่รักลูกรักเมียล่ะฮะ
มันมี มันมีอยู่แล้วไอ้หนมเทียน
ผม คงจะต้องขอตัวก่อนขอรับ
เฮ้ย อยู่คุยกันก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนไอ้บวบเหลี่ยม
ว่าจะไปเรือนฝั่งนู้นไปดูซิว่าเขาอยู่กันอย่างไร
นี่ไปหาที่เรือนกี่ครั้งกี่ครั้งไม่เจอทำไมไม่นอนบ้านเหรอไอ้บวบเหลี่ยม
เดี๋ยวนี้งานราชการมันเยอะขอรับ
เหรอ
ต้องออกลาดตระเวนขอรับ
เอานี่กูก็เตรียมเงินมาให้มึงนะเฮ้ยเอานี่เงินนะเฮ้ยเรื่องทาสเถื่อนเนี่ยเองอย่าไปเล่าให้ใครฟังนะที่ข้าไม่ได้ตีทะเบียนเนี่ยหลายต่อหลายคนเลยมึงข้าขุนบลือขอบอกว่าทุกเดือนจะต้องให้เองตลอดอยู่แล้ว
อ้าวเฮ้ยนั่นมัน อะไรกันวะน่ะฮะบรรลือ
เอาให้มันใช้มันไม่ค่อยได้อยู่บ้าน มันทำงานเขาก็เอาไปหมด
คนทำงานมันก็ต้องได้เงินสิวะ
มันก็ได้แต่มันก็ได้น้อยนะสงสารมันได้มา 30,000 มันก็ได้แค่1,000 เดียวอีก 29,000 เขาก็มาเอาไปนี่ก็เพิ่งถอยรถใหม่มา
เอ๊ะ น่าสงสาร
มึงนี่ช่างรู้จริงๆเนาะ นี่ถอยรถใหม่มึงก็รู้กันอีกหรือ
ไปแล้วเจอกันนะเก็บกันไว้ใส่กระเป๋าสิเดี๋ยวคนอื่นเขาเห็นก็เรื่องหาว่าฉันเอามาให้
อ้าวแล้วตกลงนางฝนว่าไง
เองไปหาคนอื่นเถอะไอ้บรรเลง
ฮะ จะเอาเงินเท่าไหร่เขาก็ยอมนะ
ไปหาพ่อมึงไปหาคนอื่นมาเลยนะ
พ่อมันก็ติดผู้หญิงเหมือนกัน ใช่ไหมว่าบรรเลง
ใช่ครับคือตอนนี้ผมต้องหาทาสมาดูแลที่บ้านผมครับ
อ้าวแล้วทำไมทาสบ้านเองไม่มีเลยไอ้บรรลือ
ออกหมดแล้วครับ
อ้าวทำไมถึงออกล่ะ
ท้องใช่ไหม
ท้องกับใคร
ท้องกับใครลูกฮะไอ้บรรเลง
ท้องกับพ่อเองไงอะ
อ๋อ
พ่อมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกไปไปแล้วเจอกันนะ อ้าวเองก็พากันกลับไปได้แล้วไป
เฮ้ย กลับได้ยังไงก็เด็กมันตั้งใจแล้ว
ไม่ได้ดอกมันอยู่เรือนเนี้ยมันต้องได้กับคนในเรือนนี้
เองจะเอาเงินเท่าไหร่เขาก็มีให้ทั้งนั้นฮะ
ทุกคนยังไปไหนไม่ได้
โอ้ย เพราะอะไร เฮ้ยเองเป็นใครวะ
เออ
เองจู่ๆเองเดินออกมางี้ได้ไงแล้วเขากำลังคุยกันอยู่เรื่องนี้เฮ้ยเองทำไม่ถูกนะเว้ย
กลับที่ฟัง ยังไปไหนก็ไม่ได้
อ้าว
เดี๋ยวก่อน
ฉันเห็นหมดแล้ว
จ่าเนี่ยทำอะไรของแกเนี่ยฮะ
ฉันไม่ใช่จ่าแดบ
อ้าว
บอกทุกคนไว้เลยนะ
เองเป็นใครหรือ
ทุกคนทำทุจริต ทุกคนมี พิรุธตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วใครเห็นนะ หลายอย่างนะ บอกไว้เลย
เอ๊ะสำเนียงคุ้น
เราผิดหรือเปล่าเราผิดหรือเปล่าเราอะ ฮะ มีอะไรผิดหรือเปล่า
ผมไม่เคยกับไอ้
อันนี้อะไรอันนี้ใครอันนี้ใคร อันนี้ใครอันนี้คือสื่อข่าวไหนนะ
ผมเป็นประชาชนที่นี่เพื่อนผมเป็นคนดี
ผมรู้เดี๋ยวกับเพื่อนไงอะไรก็เพื่อนอะไรก็เพื่อนไง ยืมเงินเพื่อนมาเหรอหรือไงฮะ เราบอกไงอันนี้ใครอันนี้ใคร
แล้วจะ
อันนี้เนี่ยผิดเห็นไหมเห็นขนาดขาวไหม
อ่ะโอเคโอเคเลย
เอ้าหัวหน้าท่านสวัสดีครับ
พ่อว่านะ เรื่องนี้พ่อว่าค่อยๆเจรจากัน เอาเล่นกันต่อเลยพ่อมีแค่นี้ เอาพ่อมีแค่นี้ต่อเลย
เอาละเอาละ
เขาใครเนี่ยฮะ
เอาละ ถามจริงในหนังขุนบรรลือมีอย่างนี้ไหมเหตุการณ์อย่างนี้
มี
มีใช่ไหม
มีครับเพราะว่า
แต่สนุกกว่านี้
มันจะมาเอาถ้าหนังสนุกกว่านี้อีกมีการไปดูในหนังดีกว่า
โอเคเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาคุยภาพยนตร์เรื่องขุนบรรลือ
แต่อันนี้ไม่ใช่บรรเลงนะ
อ้าวชื่ออะไร
ชื่อเรื่องไม่มี
เล่นเป็นทาสเล่นเป็นทาส
อ๋อเป็นทาสใช่ไหม
อ๋อเล่นด้วยเนี่ย
เล่นด้วยเล่นทั้งบ้านเล่นทั้งบ้านเลย
เล่นทั้งครอบครัว
เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยรายละเอียดกับหนังเรื่องขุนบรรลือดีกว่า
ครับ
สักครู่ครับ